สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้วันที่ 22 อาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 มามาเก็บเห็ดกลุ่มแรกครับ นี่เอาเด้อจิจัดการได้เลยนี่นี่แต่ดอกนี่แต่ไข่ใหญ่
หิว
เอา
อื้อเอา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 มาเป็นนี่
เอาเลยเอาเลย
เอาโอเค
เอาเลย
เออ
นะเอาเก็บใส่กัน
นะ
เออ
เก็บใส่กัน
อ่าเก็บ
อันนี้เป็นนุ่มเปล่ามาจากขอ
อ่ะ
ดอกดอกงามหลาย
ไร่มา มาหากันเหมือนเดิมครับ
เออ จะดอกใหญ่ๆ
คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
คือเก่า เอาเด้อ
เอาเลยเจ้าเก็บเลย
อืม
เอาถอนก่อนไฟเก็บไปเลยอืมทำความสะอาดในความเลย
จะดอกงาม
เออ ดีเลย
ตกกระโตก
แต่ว่ามันสิ
มันบ่ได้ไปเลาะมัน
บักแหงอ่ะ
อืมที่ใส่มาได้รอดดู
บ่มาบ่ได้เลยเพราะว่าเมียนอนบ่หลับคิดนำแต่เฮ็ด
น้ำใจเห็ดสิ
คิดนำแต่เฮ็ดอำลำอำลำอยู่
กินน้ำแต่เห็ด
อันกินก็ว่าเท่าไหร่เด้
เออ
เออ
เออหานี่สิ
สะออนเก็บมันเด้
ความ
เย็บเห็ด
อันนั้น
อยากความอยากบ่แมันอยากกินนะอยาก
กินอยู่หนูเอา
เอาพูดเดียวเป็นแคนรถเจ้าเอาพูดเดียวเป็นแคนรถ
เมื่อวานสิบ่มีเล่ามื้อนั้นก็ว่ามันเก็บไปเดี๋ยวไปเที่ยวไปนี่เสียงอีก
เมื่อวานนี่ก็ได้ หาที่ไหมคุณ
อืม
ใครกำลังขึ้น มันมีใครขึ้นขาวๆลายอยู่คนเต็มขึ้นอยู่แต่ว่ามันขี่ประมาณพุ่นละฝนเจ้านั่นพุ่นละแต่ที่ตรงตรง
โอ้ยหมอเลยเอาไปแล้วมาห้ามให้เลย
ก็สิเปื่อยละ โอ้ยเหยียบ
ก็มันดังแล้วมันจะอดเหยียบบ่ได้ก็เป็นนี่
ใครวะ มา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 ฝนตกลำบากแน่กันคือเก่าละมา
โอ้ ย
ความสุขของคนสวน
เหยียบบ่ได้ดอกต้องหากินเนาะ
คนหากิน
อันนี้ให้แบบต้น
นี่ยังสิเป็นอุปสรรคทุกอัน
ค่อย
เออเอ้าปีสิมาไป
เอาผู้เดียวกันกัน
ปีสิมาไปยิงหนูนำกัน
ไปไปไปครับ
ไปไปเฮา
ไปทางไหนละเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียน
ทางใดก็ไปตัว
หามองให้ได้ด้วยถ้ามีเอาอึดอยากครับ
ตะกี้ไปทางหน้าเพียงหน่อยบ่แม่นบ่
หาแนวเปิดปิกนิก
ไป
มันบ่มีแล้ว
ที่แรกชวนเมีย
ก็ไป
เดี๋ยวนี้
เออ
ไปน้ำ
พ้อกันพ้อกันกับเสียบอยก็อยู่หน้าเพียงน้อยนั่น
บ่บ่มี
หน้าเที่ยง
ล่ะ
แม่นบ่
หน่อยนี่แหละ ให้กันไปพ่อกัน
ไปถ่ายคลิปพอดี
อัน ใหญ่ทั้งนางเราก็เลยให้เรายิ่งปัดเอามองหมูลายให้เรา
อ่า
พวกกระของว่ายิ่งยังใครหน้าไปเยเราอยากยิ่งทั้งนั้นกี่ปีนั้น
เครื่องจะตัดอย่างดี
เจ้าไปตัดให้ยากนี้เหรอ
กำลังมื่นตากบ
โอ้บางอย่างมันบังนี่หูนี่นี่หนีมันรี
ตาเพิ่นก็ครับ
อืมเก็บเลย
นี่ดีได้เห็นยัง
อยากใจกินยังไง
เจ้าก็มักหากินคือกันเนาะ <laughs> หาไปแต่บัว
ใจลุย
ว่าก็เห็นคุณ
วันนี้แง้มหนูนี่ไปกัน
ว่าเห็นเห็นที่
เอ้าคือบ่พอกัน
ลุยแหลกกัน
บุคลิกคุณหนูอยู่แต่ดอก
ฮะ ไปยิงหนูเขาก็บ่พอกัน
เออ
แล้วอันไปทางอันพ้นพิสัยไป
ไม่ได้ไปข้าลูกน้อยบ่
ช่วงโรงงานนี่พ่ได้ไปเด้ถ้า
บ้านยาไหมคะ
บ่
เออ
ลูกหน่อย
อันบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเพราะว่าถ้า
ทุกกับว่าอย่ามันกันเรื่องมันกันใครอยากหลากอยู่มันนั่นเพราะ
เหยียบ เอาละครับคำละดอกเพิ่น
เออมันระดับคน มันรับสอดเลยเลยมันจะขึ้นหลายอยู่ผมอักลากอยู่ต้นน้อยๆมันรู้ครับผม
ซึ่งกำลังเป็นไทยกับหลายได้อยู่ด้วย
ถึงอ้อมเงามัน โอ้ใส่ใบเนียนหมดเลยอันนี้มันเอาป้อแอร์แฟกันจัดการเลยพอได้นั่นอยู่ได้นี่ปลาพาสองแกงพอดีแซ่บต้นเอาป้อแอร์แฟนี่มันสิขึ้นอีกเยอะเนี่ยไก่มันขึ้นอีกเข้าปากเลยเลยมันสิบ่ได้เวลาไปล่างล่างได้การเลยเฮ็ดสิขึ้นไม่หลายอยู่เลยโอ้ขาออกลากอยู่เอาช่วงนี้เราค่อยขึ้นไปหาหนุ่มเปล่าเพราะว่าเราให้เราเอานะหาข้างนี้พูดอะมันขึ้นพูดอะผมมีมันเคยขึ้นหลายอยู่เด้นี่พูดอะโอ้ยป่านไข่เป็ดพูดอะเออโถมีแต่ไข่ใหญ่ๆป่านไข่เป็ดเพื่อนๆอือพูดอะเอาเบิ่งในกระตานี่พูดอะ
มีแต่ดอกใหญ่มาก
มื้อนี้ดอกใหญ่ได้น้ำมันได้น้ำฝนไปพูดใช่ถูกโอ้ยมันถึงเฮ็ดย่างดีเนาะเร็วๆได้ปะกำลังใจอยู่
เก็บเลย
โอเคงานนี้ก็เบยเอาปุ่มนี้ครับกูนะอืมเดี๋ยวเราค่อยมาทำความสะอาดโอ้ตัดแล้วนี่เด็ดเอาเลยครับก็ติดล่างน้ำที่จังเนี้ยไทยเราเห็นเราเอาน้ำใส่กระมังเลยกันล่างเลยกัน
แม่น
เมื่อในล่างออกดีดีด้วยล่ะขนาดว่าง่ายไปหลายก็ล่างตลอดดี
ครับ ครับ มันสิลามลงมาผิดมันแตก
เอาไปเอาตรงกลางนี่
สะอ่อน
เอาที่หลัง
พวกนี้แหละมันหนักอยู่
นั่นไหนที่เรา
ดอกไง
ไง
อืม
ใครอยู่ตลอดโอ้ยไม่ใคร
โอ้
ปัดเข้าไปพุทธพอดีต้องเข้าไปเลยต้องล่าง
แดดออกนี่แดดออกจักมือสองมือ
ต้องมีความเอาแม่น
อ่า
ขึ้นแล้วก็เอา
ได้ ได้ได้แบบ
ที่ว่ากันนี่จะใครตัวเนี่ยความชื้นได้แล้วเดี๋ยวตั้งแต่อากาศเอาระบาดเนี่ยเอารถครับน้องจ๋าเนาะใครบางไงกัน
เออ มันมี มันมีตัวหนึ่งไข่ใหญ่ๆตัวนี้ก็
อยู่นี่ละคนน่ะคนเล่าอันนี้ละ
อ๋อ
ดีเด้ใช่ไงคือ
เออ อะอืมอืมมันขึ้นมันเงา มันมันอันเงาอันย่างมันขัดไว้ตัวนี้อืมตัดเลยเงาย่างมันขัดไว้ข้างล่างคุณขึ้นเปื่อยกูดะดอกอะเปาะแอะแปะเอ้ยว่ะเงานี่ไหมคือเกิด ถ้าเกิดเนี่ยโอ้ยยุงมัน
ยุ่งก็หลายหลาย
โอ้ยสิจังเลยนี่สิบ่เงาย่างมันหัดไว้นี่เงาย่างมันหัดไว้เลยขึ้นไปตอนนี้เนี่ยไม่ย่าง
อ๋อมัน
หากไม่ย่าง
หากอดด้วย
หากมันกวาดอยู่นี่
มันยึด
อื้อ
ยึดมือมันก็ขึ้นมือนี่ขึ้นลงไป
โอ้ล่ะ เงานี่โอ้ยซ้ำ
จะเออ
ซ้อนละคำ
จะเอาไปล้างอยู่บ้าน
เดี๋ยวแต่ดึงออกไปกันก่อน
มีงานแล้วเป็นไป
ไป
มาได้ที่มือช่วงนี้
ครับ พอได้อ่างหมู จนอ้างจนเขามั่นใส่เราละ
ตอนนี้ตอนนั้น ผลงานมันเป็นประจักษ์จังซี่แล้ว
เออ
ครับ
ตอนนี้เพื่อนเขาบอกว่าเป็นเขาเอ้ยขายกับขายกับใครเลย
เออ ใคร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 เนี่ยดิ
น้องเอาตั้งเงินหลายคนเขาก็กดโก้ให้ละ
จนเขามั่นใส่แล้วสมือนี้ผมก็เลย
เอาไปเอามาเหลือแต่คอมเมนต์เจ้าของ
เมียนเหลือแต่คอมเมนต์เจ้าของละ
หมูต้องคอมเมนต์
เดี๋ยวนี้ตาลงนะลงแต่งานเจ้าของหลายเป็นหมู่บ่กด
เออ
โอ้ยว่า
ไลค์
จนบอกอะไรเตียเขาหาเงินแล้วเอาแล้วแล้ว
หาเงินเนาะ
เจ้าของต้องสร้างเพจ
อืม
สร้างความเชื่อมั่นเนาะ
สร้างความเป็นของเจ้าของแล้ว
ครับ ผมนี่บ่สนใจได้ผมลงอย่างเดียวเด้มีมีคอมเมนต์อยู่ ลงแต่เห็ดแล้วโอ้
โอ้
เจ้า
แต่ไม่เห็น
ว่าอยากเห็นเจ้ากันเลื่อนผ่านจนผมได้ไปคอมเมนต์จังซี่ไหมพอเลื่อนผ่านกับปิดเฟซไปอยู่ปราสาทผมว่าไง ลองทดสอบเบิ่งเถอะเนาะ
เพิ่นว่าหอหอเฮามันออกตลอดออกทุกมื้อ
เนี่ยมันอยู่ในดินเนาะ เออ คือเห็นซุมือเอาชุดปีกายนี่มาลงบ่คือจังอย่างผมว่าผมก็
อัปเดตมาตลอด
อัปเดตซุมืออยู่นะครับสนุก
ทางตรง
เออฟักไว้ได้เหยียบอยู่แม่นบ่
ก็ยึดหลัก
ภาพเลยบ่
วันนี้วันที่ยี่สิบสองมิถุนาเนาะเฮ็ดก็ยังออกอยู่ไฟก็หลาย
มองไม่เห็นไปหน่อยโอ้ไม่เห็น
เดี๋ยวก็ถึงขายก่อนต้องทาแดดออกนี่ห้วย
งานครับเออ
เนี่ย
ถ้าแดดถ้าแดดออกนี่เตรียมเลย
มันจะเกียกก็ถึงแดดนี่ว่าอาบแดดเนี่ยมันดีแล้วเจ้าเนี่ยเฮ็ดพวกกันอยู่เพื่อนบ้านปีนั้นคนงานเอาได้สองตาแบบนี้เฮ็ดพวกนะเพิ่นเอาอยู่นี่ฟากเพิ่นมันต่อ
อ่า โอ้ยอยู่ตรงนี้
ต่อลง อันนี้ผมคนว่ากินคนกี่ยากระยาตะกี้นะมันกี่ยายาเยอะ
ให้สิอยากขยายให้ออกดีให้ปวก
เมียนจักเป็นหยัง
ปวกมันง่าย
อยากเป็นอิหยัง
ติดยาขยายแล้ว
อ่า
เออ
ปวกมันใหญ่หั่ง
โอ้
มันบ่ได้
มันเกิดจากปวกใหญ่หั่งนี่
บัดนี้มันมันได้นี่ใส่กันบ่
แต่ว่าเขาเจ้าเก็บมาขายบ่เป็นแต่ซื้อกินดอก
โอ้
คนเพิ่นอยากขยายบ่ได้เที่ยวเด้เขาเก็บเอาเบิด
โอเคครับ ไปเอาขึ้นไปขึ้นเรื่องมามามาพูดอะดอกนี้เพื่อนๆโอ้ยดอกนี้ดู
บอกไง
โอ้ดึงเลยครับปาดดูอะ
อ๋อ ใบน้ำแง่ของไง
นี่นี่นี่เอากล่องไปด้วยเอาเห็นจ่าๆเลยนี่เออเถอะ เอาสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเสียงแซ่บๆเอ้ยจางคักเลยโอ้ใครนั่นเนี่ยอืมโอ้ยังมีใครต่ออยู่คนไหนปึ๊บ
โอ้
มันจีถือหน้ามันจีเปื่อย
ยุ่งยุ่งกับหลายหลาย
เอาถ่ายรูปไว้หน่อยเดี๋ยวจะก่อน
นะ
ถ่ายรูป
อย่า
ปาน
เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆ
ปลาเข็มโอปาน
เศร้านี่ก็ได้กูด่ะจะดอกยังไงเศร้านี่เอา
ยูคา 400 ไร่นั่น มีเพียง
เถอะมือฝนตก มือฝนตก
เอาปลาปามห้องไปลงเสื้อพอดีเลย
แม่นอันอย่าสิคิดว่าอั่นยางกับปาล์มมันสิมันสิมันสิงำกันเด้อยาง
ในการเล่น
แต่ว่าหัน
เพิ่นสิขึ้นสูง แล้วก็บัดนี้คันปาล์มใหญ่แล้วเจ้าปั๊มยางออกก็ได้